นะคะป้าแหม่ม FC ยายเล็กอยู่ออสเตรเลียเลย ออสเตรเลีย ทวีป ออสเตรเลียติดกับทวีป นิวซีแลนด์ใช่ไหมคะอยู่เป็นทวีป อยู่กลางทะเลเนาะเป็นประเทศที่อยู่กลางทะเล นะ ห่างจากบ้านเราไป นะคะห่างจากบ้านเราไป ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปขอบพระคุณป้าแหม่มคนดีมากเลยนะคะ ใช้แอปเปิลเขียวแทนนะคะป้าแหม่ม ยายเล็กทายถูกว่าป้าแหม่มต้องอยู่ต่างประเทศแน่ๆเลยเพราะว่าป้าแหม่มบอกว่าหากินไม่ก็ได้ เพราะว่าถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหช่วงนี้มะม่วงตรึมค่ะป้า มะม่วงตรึมเลยนะคะป้าแหม่มคนดีน่าจะเป็นเพื่อนของยายเล็กนานมาแล้วนะคะยายเล็กเดานะคะป้าแหม่มคนดีเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนยายเล็กมานานแล้วคุณอาเคียงสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมาหาผู้บ่าวอีกแล้ว <laughs> คุณอาเคียงมาหาผู้สาวอีกแล้ว <laughs> คุณอาเคียงมาหาผู้สาว ใช่ไหมคะ มาหาผู้สาวอีกแล้วคุณอาเคียงนะคะ บูธสวยบูธขยี้ใจเพิ่นบอกบูธขยี้ใจเขาร้องเพลงนี้เพราะมากเนาะคุณอาเคียงเนาะ เพลงนี้เพราะมาก ยายเล็กชอบท่อนฮุกอ่ะ เพราะดีค่ะ มาค่ะก่อนที่จะไปหาสาวมากินมะม่วงกับยายเล็กก่อนค่ะคุณอาเคียง มาเลยนี่ดู สับ <laughs> เอามาโชว์ก่อน เอามาโชว์คุณอาเคียงก่อน ไปเก็บอยู่หลังสวนยายเล็กตะกี้นี้ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละอันนี้ก้นนางสอนแล้วนะคะคุณอาเคียงเห็นก้นไหมคะ ก้นมะม่วงนะคะไม่ใช่ก้นอะไรนะคะเนี่ยก้นสอนแล้วค่ะก้นสอนแล้ว ลูกนี้ก็สอนแล้วเหมือนกันค่ะคุณอาเคียง เราจะทานพรุ่งนี้นะคะ ป้าแหม่มบอกว่าให้ทานที่อยู่ในถาดหมดก่อนค่อยทานพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่อยมาทานกันนะคะสำหรับสองลูกนี้นะคะ เป็นมะยายเล็กสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพันธุ์เขียวใหญ่ค่ะ อร่อยนะคะนะถ้าประมาณนี้นางจะกรอบนอกนุ่มในค่ะอร่อยอร่อยแต่ถ้าสุกไปกว่านี้ไม่อร่อยค่ะแล้วก็ถ้าอ่อนไปกว่านี้ก็คือจะเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ต้องประมาณก้นสอนเท่านี้พอดีเลยค่ะพอดีกิน น้องพรพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วป้าแหม่มคนดีเป็นเพื่อนกันตั้งแต่พวกเราหาชั่วโมงนะคะ เราห่างเหินกันไปเนาะอย่างเมื่อวานก็ ใครนะ เพื่อนเพื่อนเก่าเข้ามาคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะคะเพิ่งหากันเจอ เพราะว่าเราต่างคนต่างก็มีหน้าที่เราไม่ได้เจอกันห่างหายกันไปพักใหญ่ พอดียายเล็กไลฟ์ขึ้นมานะคะ เราก็เลยมองเห็นกัน เราก็เลยได้มาเจอกันอีกสำหรับเพื่อนเก่าๆของเรามาเยอะเลยนะคะป้าแหม่ม เพื่อนเก่าๆตอนที่เราหาชั่วโมงอะมาเยอะเลยนะ ถ้าเราได้ไลฟ์นี่เพื่อนก็มองเห็นเราไงนะคะจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นกันอีกทางหนึ่งค่ะป้าแหม่ม ยินดีนะคะ ยินดีนะคะ ที่ป้าแหม่มมาให้กำลังใจยายเล็กในวันนี้ ขอบพระคุณมากนะคะป้าแหม่มคนดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เมื่อก่อนตอนเราไลฟ์หาชั่วโมงเราก็เจอกันนะคะ แต่ทีนี้เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว เราก็ทำแต่คลิปลง พอดีพี่ยูเปิดโอกาสให้พวกเราไลฟ์เราก็เลยมาไลฟ์เราก็เลยได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีมากๆเลยเนาะ ใช่แล้ว น้องพรพรก็ทักทายป้าแหม่มคนดีมานะคะป้าแหม่มคนดีก็ทักทายน้องพรพรก็น่าจะรู้จักน้องพรพรเหมือนกันนะคะป้าแหม่มเป็นเพื่อนเก่าเราค่ะ มีป้าแหม่มคนดี มีย่าน้องคุณ มีป้าควรมีอะไรรุ่นเก่าๆของพวกเราอะ่ะ มีพี่สิริมาศมีหลายคนนะคะ หลายคนมากๆเลยเพื่อนเรา นะแต่บางคนก็จับมือกันมายาวๆเลยนะคะ เรามองเห็นกันมาตลอดค่ะป้าแหม่ม น่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนเราบางคน